ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานั้นจะพร่ำสอนนะครับว่าจะไม่นำวิชาความรู้ที่มีเหนือกว่าคนอื่นไปข่มเหงรังแกผู้อื่นเตะมัดดูหมุนตีตีโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห เตะ เตะโอ้โห ตั้ง มัดมัด ดูดูเราเลาะเกาะชิดติดโอ้โห เดินทีบโอ้ยเตะมัดดู โอ้ยแข้งกับมัดมัดกับแข้งแข้งกับเข่าดูแยกออกมาว่ากันต่อ เตะโอ้ยพับนอกที่เขาหายังเดินฉมวกเพชรโอ้ย ข้าน้อยขอคารวะ โอ้ ไฟที่สามนะครับเตะโอ้โหเพชรหมู่เจ็ด มวยสร้างของหลองกิตติพลด้วยวัน ดูนะครับ อันนี้จะเป็นจังหวัดที่สามหรือเปล่าที่เพชรหมู่เจ็ดต้องชนะนะครับ ครั้งแรกชนะจังหวัดแพร่โอ้โหโดนหมัด หลังเดิน ครั้งที่สองต่อยชนะจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งนี้เป็นจังหวัดพะเยาดูทีบโอ้ย เร็วเร็วเร็ว สงครามยังไม่สงบความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น โอ้โหพี่เลี้ยงสั่งเดินฉมวกเพชรต้องเดินต้องบดต้องบี้ เข้าไปก็เจอแข้งออกมาเจอเข่าหรือเปล่าดู เตะโอ้ยไปบัดดูดูบัดโอ้ยเอาแล้วหมัดหนักหรือหนักหมัด โอ้โหพละกำลังระบบการหายใจ โอ้โหนะครับไม่ธรรมดาหมดยกที่ห้าสุดท้ายขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง โอ้โหเฉลิมชัยลูกเมืองแพร่มอบรางวัลพิเศษให้คนละหนึ่งร้อยนะครับ ปาดเนี่ยลาครับตังเพชร มานั่งอันเพชรหมู่เจ็ดเออขอโทษขอไปกันนี่นี่รับตังไอ้เพชรหมู่เจ็ดนี่นั่งไอ้จะจะมอบ